ทำไม Stuart ถึงเป็นแครี่ขั้นเทพในโปรลีก ถ้า rank ไม่สูงมากเนี่ย Stuart จะหลุดแบนบ่อยมากเลยนะ100ดาวหรือว่าห้องกอขึ้นไปเนี่ย Stuart หลุดแบนยากมาก แล้วเกมนี้ลูกเพจบอกว่าเจอ Yorn ใส่เยเวทนะ โอ้โห ออกของแบบนี้นี่กะจะแก้ทาง Stuart เต็มข้อเลย มาดูว่าปะทะ Yorn เวทครั้งนี้เนี่ยจะเดือดแค่ไหนนะครับ เป็นเอนโซ roam ด้วยนะฝั่งเขา เดี๋ยวในเกมเนี่ยผมจะมาบอกเหตุผลที่ Stuart เนี่ยทำไมมันถึงโกงนะครับ ใน rank สูงเนี่ยทำไมเขาแบนกันนักหนานะ มันน่ากลัวตรงไหน กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็ไปดูในเกมกันเลย ดูจากพลังแฝง Yorn เนี่ยไม่น่าจะเล่นสายเวทได้นะ จริงๆมันต้องเล่นพลังแฝง Holy Thunder นะครับ เกมนี้ก็อยู่ประมาณ 20 กว่าดาวนะครับ ลูกเพจที่เข้ามาก็ rank ไม่สูงมากนะ ก็เลยเล่นง่ายนะครับเกมนี้ รูนไอเทมพลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับ Stuart เนี่ยจะออกทอยเสมอนะ ไม่ทอยก็ไกอานะครับ เพราะว่า skill 2ของ Stuart เนี่ยมันกัน damage กายภาพได้นะ แค่ damage กายภาพนะครับ ไม่รวม true damage นะ อย่างมาลอดเนี่ยสามารถปาด Stuart เข้านะครับ แล้วก็ทาจิก็เหมือนกันนะ อีกตัวหนึ่งที่สามารถปาด skill ใส่ Stuart ได้ การ combo ก็ไม่มีอะไรยากมากเลยนะครับ แค่ติด passive เนี่ย Stuart ก็จะวิ่งเร็วแล้วก็ตีเร็วมากๆเลยนะ แถม skill หนึ่งเนี่ยจะไม่ delay นะครับ จะปล่อยไปเลยนะ นอกจากนี้เนี่ย skill หนึ่งยังแรงขึ้นอีกด้วย ฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้ Stuart เนี่ยติด passive นะครับ การติด passive ก็ เก็บสะสมให้ครบ4 stack นะ stack เนี่ยจะสามารถเก็บกับฮีโร่ได้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเก็บกับ creep ได้ การโจมตีปกติเนี่ย แต่ละครั้งก็ได้1 stack skill 1ใช้โดน1ครั้งได้2 stack นะครับ ultimate ได้3 stack นะ combo ง่ายๆก็เลยเป็นตีแล้วก็ skill 1แล้วก็ตีนะครับอีก2ครั้ง หรือว่า skill 1ตีตีก็ได้นะ แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่า Stuart เนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นตีเร็วขึ้นแล้วก็ skill 1เนี่ยมันจะปล่อยไปเลยนะไม่ delay แล้วก็จะมี combo กับ ulti อีก combo หนึ่งนะครับ ก็คือตี1ครั้งแล้วก็ ultimate นะครับ ก็จะติด passive เช่นเดียวกัน คลิปนี้เนี่ยผมทำให้ดูอยู่นะจังหวะคิวยอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนจะแปะ ulti เนี่ยเราต้องตีปกติก่อนนะครับ ให้ค้างไว้1 stack ก่อนนะ fight แรกก็เป็น fight มังกรนะครับ มังกรอีก6วิจะเกิดนะ ฝั่งเราก็มาคุมมังกรเป็นที่เรียบร้อย ตีนกหาเวล4ก่อนก็ได้นะ แต่ว่าใกล้เวล4แล้วนะครับ เลยทิ้งนกมาตีมังกรช่วยเพื่อนนะ แล้วเอนโซมุดเข้ามาตี1ครั้งแล้วก็แปะ ulti นะครับ ติด passive เลยเห็นไหมครับ แล้วตอนมันติด passive เนี่ยมันโกงมากนะ Stuart วิ่งเร็วตีเร็วนะครับ ถ้าใน fight มันได้ฟรีเนี่ย แนวหลังก็ปั่นป่วนเหมือนกัน หาตัวล้วงยากมากนะ มีแค่คีล่านะใน patch นี้นะครับ แล้วก็ ฮีโร่ที่จะมาล้วง Stuart เนี่ยต้องเข้าตอนที่ Stuart ไม่มี skill 2นะ ซึ่ง rank สูงๆเนี่ยเขาไม่ใช้ skill 2พร่ำเพรื่ออยู่แล้วครับ น้อยมากนะที่จะกด skill 2วิ่งเข้า fight เนี่ยผมเห็นเยอะมากเลย หลายคนที่เล่น Stuart ไม่ได้หรือว่าเล่นแล้วตายเยอะเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยชอบกด skill 2วิ่งเร็วเพื่อไปเข้า fight นะ พออยู่ใน fight จริงๆเนี่ยโดนล้วงนะครับไม่มี skill 2มาดูจังหวะนี้กันนะครับ เห็นไหมครับว่าผมเนี่ยกัก skill 2ไว้นะ เพราะว่ายอนยังไม่ถึงตัวผมนั่นเองนะครับ กะเอาให้คุ้มที่สุดนะ แล้วก็ patch นี้เนี่ย คีล่าเองก็ล้วง Stuart ยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Stuart เนี่ยออกทออยู่แล้วนะ เวลาคีล่าเจอ Stuart เนี่ยก็จะยังแหยงหน่อยนะครับ มันก็ไม่ได้ล้วงง่ายขนาดนั้นนะ ถ้า Stuart มี flicker เนี่ยเผลอๆสวนคีล่าได้ด้วย แล้วยอนอย่างนี้รอดยากครับ ตีหนึ่งครั้งแปะ ulti นะครับ เอาชัวร์นะ ต่อให้เลือดเยอะกว่านี้เนี่ยก็ตายนะครับ เริ่มเห็นความโกงของ Stuart แล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมในแข่งในห้องกอเนี่ยเขาถึงแบนนักแบนหนานะ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยคนดูก็ลองไปดูน้องเทนที่เป็นนักแข่งเนี่ย stream ได้นะครับ จะสังเกตว่า Stuart เนี่ยจะหลุดแบนยากมากนะครับ Stuart คีล่าเนี่ยจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่โดนแบนไปนะ แล้วเกมไหนที่คีล่าโดนแบนเนี่ย Stuart ก็จะโดนแบนตามไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าคีล่าโดนแบนก็ไม่มีฮีโร่ที่แก้ Stuart ละ อีกฝั่งก็เลยต้องแบนอย่างเลี่ยงไม่ได้ แล้วเลนกลางนาคอสเราโดนไปนะครับ
กำลังถูกโจมตี กำลังไปช่วย
เสียป้อมกลางไปนะ เอนโซนี่ตัวน่ารำคาญจริงครับ
An ally has been defeated. An ally has been
skill 1ไม่โดนนะครับ เอนโซ skill 1หนีก่อน เสียดายมากเลย
Enemy has been defeated.
ป้อมล่างข้างกันไม่ได้ก็ปล่อยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โห แล้วยอนหน้าตายมากนะ ผมโฟกัส creep นะครับเมื่อกี้ โดนไปนะอีกนิด ห่วงป้อมนะ เมื่อกี้ถ้ายิงไปทางยอนเนี่ยก็ได้ kill แล้วนะครับ ได้อีกนิดมาแทนนะ แล้วก็ได้ป้อมล่างนะครับ ลูกเพจบอกเจอยอนเว่นะ แล้วผมกดดูนี่จริงด้วยนะครับเนี่ย ชิ้นแรกนี่ออกดาบแซดมาเลย มาได้เล่นละเกมนี้ damage เขาจะเบามากนะยอน เพราะว่าพลังแฝงเนี่ย เอาพลังแฝงรวยมานะครับ พลังแฝงรวยมันเหมาะกับเซตกายภาพอยู่แล้วนะ จริงๆรอจังหวะที่ Stuart ไม่มี skill 2เนี่ย ก็ลูดตายแล้วนะเผลอๆเนี่ยลูดตอนผมไม่ทันตั้งตัวเนี่ย กด2ไม่ทันด้วย ได้เอนโซมานะ flicker มาหาเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนรับนะ แล้วตรงนี้ดึง skill สวยมากครับ ดึงให้เพื่อนเล่นได้เยอะมากนะ assist ไป6ตัวแล้วนะครับเกมนี้ ชิ้นต่อไปก็ออกเป็น Talon นะครับ patch นี้เนี่ย Stuart จะเล่นสาย DPS ซะส่วนใหญ่นะ ไอเทมเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ จะต่างกันแค่จะขึ้นดาบแดงหรือว่าขึ้น Morning Star นะ ถ้าเจอแท้งเยอะ fighter หนาๆเยอะก็ Morning ไปนะครับ แต่ว่าถ้าเจอตัวบางๆอย่างเกมนี้เนี่ย ออกดาบแดงเนี่ยน่าจะคุ้มที่สุดละ ก็ขึ้นทอยแล้วก็ดาบแดงไปเลยนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยออกเป็นไกอาก็ได้
ช่วยด้วย
เพราะว่าอีกนี้เนี่ย damage ไม่ได้หนักมากนะ ทอยมันกัน damage แรกดีก็จริงนะ แต่ถ้ารับเรื่อยๆ อย่างเกมนี้ที่เจออีกนิดเนี่ย ไกอาน่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับ ตรงนี้เราเล่นไม่ได้แล้วนะ เลือดไม่มีแล้วนะครับ เกิดมาก็มาตีมังกรต่อเลยนะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฝั่งเขาเอา Dark Slayer ไปนะครับ หาเรื่องปะทะเลย ตรงนี้
ถอย
นี่ห้าวดองๆเลย
รวมตัว
ไอเทมนำนะ มั่นใจครับโอ้แล้ว Yorn แหลมมากอย่างนี้รอดยากครับ
ถูกโจมตี
วิ่งหาเลยนะ เรามาเยอะกว่านะครับ
โจมตี มาหลอก
ฝั่งเขานี่ดันป้อมเรายับยับเลย เราเสีย Dark Slayer นะเห็นไหมครับว่าต่อให้เกมนำเนี่ย เสีย Dark 8 นาทีเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่า Vanguard มันดัน creep ดีกว่า
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
เดี๋ยวรอรับ wave ก่อนนะครับฝั่งเขาก็เลี่ยงปะทะเราแล้วนะ
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
เมื่อกี้ดูจาก damage นี่น่าจะเป็น Boomstick นะครับ Yorn damage ที่กระทบเทนเราเมื่อกี้
เคลียร์ creep เลนมังกรที
ชิ้นต่อไปนะออกเป็นดาบแดงนะครับ
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
เซตไอเทมเนี่ยผมจะขึ้นไกอาไว้แล้วกันนะ เพราะว่าผมว่าไกอาเหมาะสุดละเกมนี้
กำลังไปช่วย
ไม่ต้องถึงขั้นทอยนะครับ
skill สอง
แล้วมันประหยัดด้วย
พร้อมแล้วกำลังไป buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
ให้นาคอสแยกทำคนเดียวพอนะ
ช่วยดู
โอ้อย่างนี้ต้องไปรับนะครับ
นาครอส
ไม่งั้นเพื่อนเหนื่อย นาคอสโดนตัดบูนี่เล่นยาก ผมเป็นแครี่ที่คุณไว้วางใจ
ช่วยดู
และเลนกลาง ยังไงฮะ มาหลอดช็อกไปแล้ว จังหวะนี้ได้ปิดหลังนะ แปะโดนเอ็นดอร์ไปหนึ่งทีฮะ โหแล้วคิกซี่ยกสวยจัด อย่างนี้รอดยากครับ เอรันดอร์น่าจะ warp กลับบ้านไปละ ตัดบูแทนก็ได้นะ
กลับบ้านก่อน
รับเมจนะครับ ตีเรารับกันดีมาก
An ally has been defeated. Legendary!
มานะครับ8 kill กับ8 assist นะเกมนี้
skill หนึ่งยังไม่
เกมนี้นี่ยอนถึงกับเปลี่ยนไอเทมเลยนะ รับกลางก่อนนะครับ การเดินเกมก็ประมาณนี้นะครับ เกมนี้อาจจะบ้าบวกไปนิดนึงนะ เพราะว่าฝั่งเขาก็ แยกทำเว็บแยกดักเราเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็อาศัยจังหวะที่ ฝั่งเราเนี่ยคนเยอะกว่านะ ไปปิดเยอะกว่านะครับ แต่ข้อเสียก็คือ ไม่มีคนทำเว็บนะ ต้องห้อยไว้สักคนหนึ่งนะ การทำแบบนี้เนี่ยต้องมั่นใจว่าเราปิดแล้วเราเล่นได้นะครับ ถ้าไปแล้วฝั่งเขาหนีเราหรือว่าเขาไม่เล่นด้วยเขาวิ่งกลับเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราไปเกอร์นะ เสียเวลาฟรีนะครับ
Ally has been defeated. Legendary!
แลกรวมกันไปครับไฟนี้
An ally has been defeated. An enemy has
นาคอสล้วงสวยครับได้ยอนมา ต้องถอยนะเยอะจัดเลยหูแล้วดูมันโถมใส่ผมครับ3ตัว
An enemy has been defeated.
โอ้โหนะคอสแรกมาได้ตัวเดียวนะ ย้อนขึ้นทารอนมาแล้วนะครับ เกิดมาก็มีไฟเลยนะครับเลนกลาง อย่างนี้รอดยากครับเอนโซ
An enemy has been defeated.
คิกซี่ได้หมดเลยนะ โหแล้วติดพาสซีฟ เกือบตายนะครับมาลอด ไม่ได้นะเสียดายครับยีน่า เกือบดีนะเกือบสวยนะเกือบได้2ตัวเลย เว็บบนเข้านะครับโฟกัสป้อมก่อนเลย
Team has destroyed a tower.
แล้วตอนนี้คนเราเยอะกว่าต้องเล่นแล้วครับ ตีหนึ่งครั้ง ulti flicker โอ้ยยังโดนอีกนะ
An enemy has been defeated.
ถอย
ต้องถอยก่อนนะครับ
กำลังไป
แวะตัดบูแล้วก็ทำเลนล่างนะ เห็นไหมครับว่า damage มันแรงนะ แต่ว่ามันต้องอาศัยการเก็บ passive แบบช่ำๆนิดนึง มุมนี้แปะสวยนะ Stuart เนี่ยจะถนัดมุมแคบมาก เพราะว่าการจ่าย skill หนึ่งเนี่ยมันคุ้มนะ
You have defeated an enemy.
จ่ายทีนึงโดน 3-4 ตัวเนี่ยพลิก fight ได้เลยนะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มันแรงนะ ให้เพื่อนเปิด Dark Slayer ไปนะครับ เปิด God ไป ส่วนเราก็รีเลือดก่อน
Your team has destroyed a tower.
โผล่กลาง2 ล่าง1นะ แล้วก็ตาย2ตัวนะครับ ตีฟรีแล้วตรงนี้ ต่อไปก็เป็น fight จบบ้านแล้วนะครับ
ถอย
เซต3ทางนะ ทำ wave เข้า3ทางนะครับ ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกันบ้านยาก
ยังไม่พร้อม
สับแข็งแล้วก็สับเคียวนะ ผมถนัดเซตนี้นะครับ แล้วแต่คนถนัดนะ แต่ละคนก็อาจจะถนัดสับเป็นเคียวก่อนแล้วค่อยก่อเกิด ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน
มาหลอก
แล้วโดนด้วยครับ มาหลอดอย่างนี้รอดยากครับ
Onslaught.
เป็นนาคอสที่เก็บไปนะ เท่ากับว่าเราตัดเขาได้1ตัวแล้วนะครับ โอ้ยกลางดงตีน ตรงนี้ แต่ก็ skill 2นะ
You have
เอาตัวรอดมาได้ครับ
enemy.
เห็นไหมครับว่า skill 2 Stuart เนี่ยโคตรโกง เจอเวทก็แค่ออกทอยนะ มันก็เลยรับมือยากครับ หาตัวมาล้วงเนี่ยยากมาก แล้ว rank สูงอ่ะ เขาไม่ปล่อยให้ป่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ
Defeated.
เข้ามาหา Stuart ได้ง่ายๆอยู่แล้วนะ การที่ damage จะพอล้วง Stuart เนี่ยยากมาก อย่างนี้รอดยากครับมาลอด เกมนี้เดือดมากครับ 11 kill กับ 14 assist นะ assist นี่นึกว่าโรมิง การเล่นสจวตก็ประมาณนี้เลยนะครับ skin พี่เอกเนี่ยเสียงมันเบาไปนิดนึงนะ อาจจะต้องรอทาง GM เนี่ยแก้นะครับ Yorn นี่ถึงกับเปลี่ยนเซตไอเทมเลยนะ มาลอดอะไรวะเนี่ยเกาะไฟ โอมิอาร์มเกาะสะท้อน Shield of Loss แปลกๆนะครับ เกมนี้ก็ประมาณนี้นะ Stuart ก็เป็น carry ที่แก้ทางยากมาก ชนะทาง carry ทุกตัวเลยนะครับ ไม่มีฮีโร่ตัวไหนที่ Stuart เนี่ยยืนชนไม่ไหวนะ แล้วแผ่นนี้อีลินโดน nerf ไปอีกนะครับ มันก็เลยทำให้ Stuart เนี่ยครองบัลลังก์นะ carry No 1เลยนะตอนนี้ หาฮีโร่ล้วงยากมากนะครับ ขนาด assassin เมจอย่างคีล่าเนี่ยก็ยังล้วงยากเลยนะ อาจจะได้แค่ต้นเกมกลางเกมนะครับ แต่ว่าช่วง late game ที่ Stuart มีทอย มี damage พอที่จะสวนเนี่ย ก็จะเริ่มแหย่งๆแล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นสจวตแล้วก็รีวิว skin ไปในตัวด้วย เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ